โอเคครับ สวัสดี สวัสดี วันนี้คุณอยู่กับ mr.darkface กับ deck rai wa อีกแล้วนะครับ ก็ คลิปนี้อาจจะเสียงแปลกๆหน่อยครับเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากงาน ที่สำโรงนะครับก็ได้ไอ้ deck หานี้มาก็ ถ่ายเลยนะครับ คลิปที่แล้วเราถ่าย Big Belly ไปแล้วใช่ไหมแต่ว่า วันนี้มันก็จะเหลืออีก deck หนึ่งนะครับ ในบล็อกเป็น วี อาร์ วะ ใช่เป็น วี อาร์ นะครับ มี วี อาร์ สองใบก็คือ Big Belly กับ Isabel นะครับอาจารย์ปาดศักดิ์สิทธิ์ทมินนะครับ Isabel นะครับ ก็ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ตอนแรกผมเล่นแบบไอ้นี่ไม่มี promo ก็รู้สึกว่า deck มันค่อนข้างช้าในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า ในเติม promo แล้วก็ลองเล่นนิดหน่อยแล้วก็ โอเคมันเร็วขึ้นนะมันสามารถแบบกดกอริล่า life แรกได้นะครับ แล้วก็ถ้าไปหลังเปอร์เซ็นต์ปิดก็เพิ่มขึ้นนิดนึง นะครับ <laughs> ในทางที่ดีก็คือสอง life จะเปอร์เซ็นต์ปิดชัวร์สุด นะครับก็ตัวเริ่มก็ใช้เป็นตัวอะไรก็ได้นะครับผมใช้เป็น เจฟฟ็อกเพื่อความคงธีมนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันทำฟอยล์หรือเปล่านะ trigger ผมใส่เป็นคีย์ครับ สี่แล้วก็ front front สี่ครับแล้วก็ ใส่เป็นดอพีจีสี่ใบแล้วก็ คิวสี่นะครับผมใส่เป็นเสถียรนะเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า เทคของอิซาเบลตัวใหม่มันสามารถเรียง top ได้นะครับแล้วก็ การที่อีกฝ่ายไม่รู้ว่าเรา เรียง top อะไรเนี่ยมันจะทำให้อีกฝ่ายต้อง คำนวณในการการ์ดมากขึ้นนะครับสมมติเขาปล่อยอย่างเงี้ยแล้วเราเรียงคีย์ๆอย่างเงี้ย การ์ดที่อีกฝ่ายจะขึ้นเส้นสี่เส้นห้าก็จะ มีสูงขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราเรียง front แล้วอีกฝ่าย guard guard แบบสองได้อย่างเงี้ยแล้วเราเรียงไว้เป็นสมมติเป็น heal front อย่างเงี้ยก็คือ เราก็จะการันตีแตก สองได้แตกได้แน่นอนนะครับแต่ว่าใครจะบิวเป็นคีย์แปดหรือว่าเป็น front แปดก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ไม่ติดไม่ติด โอเคในส่วนต่อมาจะเป็น เกรดหนึ่งเนาะ เกรดหนึ่งผมใส่เป็นตัว พี อาร์ My Turn นะครับ Reamer สี่ใบนะครับเป็นตัวที่ ค่อนข้างเก่งแล้วก็คืนคอร์สได้ง่ายนะครับบอกว่า เมื่อลงนะครับโมถ้า vanguard เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า โมนะครับแล้วก็ออกผลอย่างใดอย่างหนึ่งตามประเภทของการ์ดที่โมนะครับถ้าเป็น normal จะได้ soul charge ถ้าเป็น trigger จะได้ counter charge นะครับแต่ว่า ถ้าเราเป็นอิซาเบลเกรดสามแล้ว van อีกฝ่ายเป็นเกรดสามก็จะทำทั้งสองเทคก็คือ soul charge แล้วก็ counter charge เนาะมีประโยชน์มากมีประโยชน์มากคนนี้เพราะว่า อ่าตัวเล่นหลักๆในอิซาเบลก็คือมันจะใช้บาสค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวมาช่วยคืนคืนบาสใช่ไหมแล้วก็ ช่วยคืน soul ด้วยนะครับ ไม่ใช่คืน soul ช่วย ชาร์จเพื่อให้แบบกอริลล่ามันเร็วขึ้นนะครับ อะไรก็ว่าไป เนาะ โอ้นี่มีประเด็น <laughs> งานสำโรงนะครับแล้วใครได้ไปแข่งก็ดีครับ แต่ว่าผมไปแล้วผมไม่ได้แข่งนะครับ เพราะว่าผมตื่นสายนะครับ สายไปประมาณ สามสิบ นาทีได้มั้งก็เลยออกจากบ้าน ช้ากว่ากำหนดนะไปถึงงานประมาณ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ แล้วก็ได้ไปรอเป็นตัวสำรองอยู่ประมาณ สองชั่วโมงนะครับ กับ คนอีกประมาณ เก้าสิบ กว่าคนที่นั่งเป็นตัวสำรองด้วยกัน เก้าสิบ หรือ เจ็ดสิบ นี่แหละจำไม่ได้ อืมแล้วสุดท้ายเขา รับแค่ สามสิบ คนนะครับตัวสำรองนะครับ ส่วนอีก สี่ถึงห้าสิบ คนก็กลับบ้านครับ นั่ง สองชั่วโมงเปล่าๆนะครับอันนี้ก็ ถ้า พี่สตาฟหรือว่าคนทาง เค เค ผ่านมาดูก็ ฝากไปคิดคณิตนิดนึงนะ ว่าเออเขาจำเป็นต้องมานั่งรอสองชั่วโมงไหมหรือว่าเขาสามารถแบบ เข้าไปเล่น เกมไปซื้อของไปเข้าห้องน้ำหาเหวอะไรได้เลย นะครับ <laughs> ขนาดเข้าห้องน้ำยังไม่กล้าไปอ่ะแล้วคิดดูต้องสองชั่วโมงเออ ก็อันนี้ก็เป็น pain point อีกอย่างหนึ่งของงานนะครับ แล้วก็ ปัญหามากมายในงานหลายอย่างนะครับ ที่ เขาก็บอกว่าจะแก้แต่เขาก็ไม่แก้หรอกนะครับ แล้วก็ ก้มหน้าก้มตาขายของอย่างเดียวนะครับ อ่า ต่อมาจะเป็นโอเคเราไม่พูดละ <laughs> พูดต่อเลย <laughs> เดี๋ยวกูโดน อ่าปัญหาสามนะครับมินิเบลลี่ แล้วก็เทคแถมก็คือ ถ้าเรามีช่อง rear ที่เพิ่มขึ้นมานะครับต้องมีการ์ดบนช่อง rear ที่เพิ่มขึ้นมาด้วย <laughs> นะมันจะบวก ห้าพัน นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับเป็น optional นะครับ แต่ผมใส่เป็นตัวใหม่นะครับ บิชอมริงเทลนะครับ บอกว่าเมื่อตีหรือ boost นะครับ ซี บี หนึ่ง โม top deck แล้วก็ทำผล อย่างใดอย่างหนึ่งตามการประเภทที่โมนะครับ ถ้าเป็น normal ได้จั่ว ถ้าเป็น trigger จะ retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับ แล้วก็ ตัวมันจะบวก ห้าพัน เนาะ ก็ถ้า นึกภาพไม่ออกก็เสือกล้องนะครับ เสือกล้องเกียร์สอง ดังนั้นมันจะเป็นแจกแถวหน้า ห้าพัน สามตัว แล้วก็ ยิง แล้วก็ได้จั่วเนาะ แต่ว่าอันนี้ อ่า ยิง แล้วก็จั่ว แล้วก็บวก ห้าพัน ตัวเองเฉย นะครับก็ แต่ก็ดีครับ เป็นตัวที่เอามาแบบ เขาเรียกว่าอะไร โม่ ตอนที่อิซาเบลแม่งเปิดเจอ normal สามใบ เออ มันก็จะเพิ่มโอกาสในการหา trigger ของเราได้มากขึ้นนะครับ โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของเกรดสองนะครับ ม้าลายครับ ม้าลายอยากขับรถจี๊ปนะครับ อันนั้น <laughs> ของบขสดู อ่า ใส่สี่ครับ บอกว่าถ้า อ่า การ์ดเราถูกส่งลง drop ใช่ไหม อืมเมื่อมีการ์ดถูกส่งลง drop จากกองจะบวก ห้าพัน นะก็ถ้าเล่นอะไรวะ กระดูกแถบสองเนี่ย <laughs> คนละ clan นี่เฮีย <coughs> ก่อคนนี้มันตัว ตัวตี นะเพราะว่า deck เราก็มีตัวตัวเปิดหลายใบเนาะมีตัวนั้น มีตัวลิงเทลใช่ไหมมีกันมีลิเมอร์แล้วก็มี นี่ครับเรียกว่าเป็นใบแบก deck ได้เลยครับ <laughs> อ่านกแก้วนะครับหรือว่าแบบแบบด็อกเตอร์นะครับ เมื่อลง van ลง rear นะครับ cost คือ ซี บี หนึ่ง แล้วก็โมท็อปถ้าเป็น normal จะ call แต่เป็น trigger จะบวก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับก็เรียกว่าเป็นตัวตีหลักๆเลยมันตีปัดยี่สิบสี่ตีเข้าทุกแขนของหมื่นห้า เอ็กเซลก็สองหมื่นนะครับยี่สิบเก้าโอ้โห โคตรโคตรแจ่ม แจ่มแมวเจ้าเรือ อ่าต่อมาจะเป็นอะไรวะ กล้องนะครับหรือว่า Manoculus ก็ ใส่มานะครับ ผมเคยบอกไปเสมอนะครับในคลิป deck rai wa หรือ deck profile แหละ <laughs> ว่าการที่เราเล่น van นะครับแล้วเราติดตัวที่มันสามารถเคลียร์บอร์ดไว้นะครับมันดีกว่าอยู่แล้วแล้วก็ ในเมื่อ deck ที่มันมีตัวคีย์บอร์ดเอ้ยตัวเคลียร์บอร์ดเป็นตัวหลักเนี่ย ก็ควรจะใส่ ให้มัน อ่าเยอะหน่อยนะครับผมก็ใส่เกณฑ์หนึ่งผมก็เลยติดเสือกล้องมาแค่สามใบ นะครับแล้วก็อันนี้อ่าหลายคนไม่ใส่นะครับ Brancher Ingo นะครับ ลง van ลง rear ซี บี หนึ่ง เปิดเจ็ดหยิบสามไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับที่เหลือสับกองแล้วก็ จะบวก สามพัน นะครับแล้วก็ถ้ามันอยู่บนช่อง rear จบ turn มันจะตาย นะครับเป็นการ์ดที่อยู่ใน deck Big Belly ถามว่ามาใส่ทำไมนะครับ ข้อแรกคือมันมันไปได้ทุก deck เลยนะครับในการเปิดเจ็ดห้าสามแล้วก็ deck นี้มันเป็น deck ที่ key card สำคัญหลายๆใบมันอยู่ที่เกียร์สาม นะครับก็ใครจะลดอ่า ไมโนใช่ไหมเออไบโนคิวลัสไทเกอร์ลงแล้วก็เพิ่มอินเชอร์บันโก บันเชอร์อินโก ก็ได้ นำหรือจะลดคนนี้แล้วไปใส่เสือกล้องเต็มก็ได้นะครับไม่ติดไม่ติด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ line up เกียร์สอง ในส่วนต่อมาจะเป็นเกียร์สามตัวหลักนะครับ เราวะ ตัวหลักเลย อ่าเป็น อาจารย์ปราดศักดิ์สิทธิ์ สีดำน้ำมันนะครับอิซาเบล ดำ อ่าช่อง van นะครับมันบอกว่าถ้า van อีกฝ่ายเป็น เกียร์สามหรือสูงกว่านะครับความสามารถที่บอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำงาน ทั้งสองอย่างก็คืออย่างไบโนคิวลัสที่บอกว่า ถ้าโม normal จั่วถ้าโม trigger ได้ยิงได้ ห้าพัน นะครับ อันนี้สมมติเราโม normal แต่ van อีกฝ่ายเป็นเกียร์สามก็คือจะออกผลทั้งสองอย่างเลย นะครับ แล้วก็เมื่อลงช่อง van ช่อง rear นะครับ เปิด top สามใบแล้วก็เรียงไว้บนเรียงไว้งั้นแหละ อืมถ้าเป็น normal ก็พยายามหาตัวมาโม่นะครับถ้าเป็น trigger ก็อย่าไปยุ่งอะไรกับมันมากครับหรือคุณจะโม่ trigger ชาร์จ trigger อะไรของคุณก็แล้วแต่นะครับอ่าอีกเทคนึงนะครับ บอกว่า active once per turn ช่อง van นะครับคอร์สคือ ซี บี หนึ่ง แล้วก็เรื่องความสามารถ auto นะครับที่บอกว่าเมื่อลงสนาม เมื่อลงสนาม only นะครับ ไม่ใช่แบบเมื่อลงจากมือ เมื่อลงจากกองก๊อปไม่ได้นะครับอ่าจะทำงานความสามารถนั้นอีกครั้งนะครับ จ่าย cost ด้วยเออแล้วก็ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรดสามหรือสูงกว่านะครับแถวหน้าเราจะบวกหมื่นนะครับ อันนี้ต้องระวังดีๆนะ ก็คืออันนี้มันเคยมี คิว เอ ในไทยแวนแล้วแหละ อย่างสมมติ อย่างคนเนี้ยมินิเบลลี่บอกว่าเมื่อลงจากมือนะครับก๊อปไม่ได้แต่ถ้าสมมติเป็น อ่าแบบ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 อันนี้ได้แบบแบบเพราะว่าเมื่อลงสนาม แต่ว่าต้องจ่าย cost ด้วยนะ ซี บี หนึ่ง หรือว่าก๊อปก๊อปรีเมอร์ก็ได้ครับ ได้ cost คืน แต่หลักๆก็คือเราจะเคลียร์ top deck แล้วเราก็ก๊อปตัวเองก็ไม่เสียหายนะครับในการเปิดดูเปิดแล้วเปิดอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอิซาเบลใหม่ก็บอกได้เลยว่าแข็งแกร่งใน deck มันนะแต่ว่าถามว่า meta ไหม <laughs> ผมก็อยู่ประมาณ tier tier A tier B อ่ะเออไม่ไม่น่าจะขึ้น ไม่น่าจะขึ้น A ด้วยซ้ำ <laughs> น่าจะอยู่ประมาณ tier B ครับ deck แม่งมัน deck combo plus อ่ะเออมันต้องเก็บ ชิ้นส่วน combo หาเหวอะไรของแม่งเออแล้วแต่ว่าถ้ามันติดก็อีกฝ่ายก็โอกาสตายก็สูงนะครับเก้า wave แล้ว wave ที่ตีแบบออกสามสี่หมื่นนี่ปัญญาอ่อนมาก <laughs> อ่าอ่าร่างแรกครับอิซาเบลติดใบใบเดียวนะครับร่างนี้มีดำร่างนี้ไม่ดำนะแต่ร่างโอเคพอเลยอ่าเทคบนเหมือนกันนะครับ บอกว่าถ้าเป็นอีกฝ่ายเป็นเกียร์สามความสามารถอย่างใดอย่างหนึ่งจะทำงานทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็อ่ะทำงานทั้งหมดดิเออสมมติอ่าตัวอะไรวะเดี๋ยวผ่าน reverse แต่นั้นมัน fix อยู่ช่อง van นี่ <laughs> โอเค โอเคอ่าเมื่อลง van rear นะครับก็คือ soul blast หนึ่งโม top แล้วก็ออกผลอย่างใดอย่างหนึ่ง ตามประเภทการ์ดที่โม ถ้าเป็น normal จะบวกตัวมันจะบวกหมื่นห้าถ้าเป็น trigger จะเอาขึ้นมือนะครับ แต่ว่าถ้ามันอยู่ van ก็ได้ทั้งคู่นะครับได้บวกหมื่นห้าได้ขึ้นมืออะไรก็ว่าไปนะครับแฮมด้งครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออมันควรจะไปอยู่ใน deck แฮมสุเกะหรือเปล่าวะ ใช่ครับกูไม่มีตังค์ซื้อไอ้เหี้ย เอาจริงมันมีแหละ แต่ว่าไปซื้ออย่างอื่น ซื้อ ซื้อตัวรีเมอร์ ซื้อของลูโก้ไอ้เหี้ย ตั้งหมด อ่า เมื่อมีการลงช่อง rear guard ที่เพิ่มมาเลยคือ Excel แหละนะครับ ช่อง van ช่อง rear เลย แต่ละครั้งคอสคือ ซี บี หนึ่ง เอามือหนึ่งใบเข้า soul นะครับ ตัวที่ลงกับตัวมันจะบวกหมื่นนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีช่อง rear ที่เพิ่มมาสองช่องขึ้นไปจะได้จั่วหนึ่งคืนนะครับ ก็อยู่กับแฮมสกิก็ดีครับ แต่ว่าอยู่กับ deck นี้ก็คือที่ใส่มาก็คือมันเป็นตัวเติม soul นะครับ เพื่อให้ quest กอริลล่าของเรามันสำเร็จง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวปัดพลังให้กอริลล่ามันลุกได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าถ้ากดอิซาเบลมันก็แทบจะออกเกิน สองหมื่นห้าพัน อยู่แล้วนะครับ โอเคใบที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว แล้วก็เราก็จะมาพูดเป็นใบสุดท้ายในคลิปนะครับ นั่นก็คือ Culture Gorilla นะครับ นี่ไม่ทราบว่าน่าจะเป็นแบบ culture วัฒนธรรมหรือเปล่านะครับ แต่ว่าใน art มึงยกดัมเบลนะ อ่า ช่อง van ช่อง rear นะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตีนะครับ cost คือ soul blast ห้านะครับ stand rear guard ทุกใบที่พลังเกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ถ้า stand เกิน สองใบขึ้นไปนะครับ จะ retire rear guard คู่แข่งทั้งหมดนะถามว่าจะมันจะเก้า wave ได้ยังไงนะครับ มันเก้า wave ได้ยังไงวะ อ่า ก็คือมันจะเป็น ride อิซาเบลสองรอบ อาจจะไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง ride อิซาเบลสองรอบก็ได้ ก็คือ ride สองเป็นอิซาเบลเราได้เราจะมีสองคลิปใช่ป่ะ อืม แล้วก็ แล้วก็ลำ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 หาอะไรให้ rear มันปัด เกินสองหมื่นห้าพันทุกตัว แล้วก็ rear ตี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  van ตี แล้วก็ไดไดไดบอร์ดไดโง่อะไรก็ว่าไป แล้วก็กอริลลา soul blast ห้าลุก rear ที่เกินสองหมื่นห้าพันทุกตัวก็ มันเกินอยู่แล้ว ถ้ามันมีปัดจากอิซาเบลแล้วก็สมมติแบบอย่างแบบที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือมันมันออกยี่สิบสี่เออ แล้วมันอยู่บน Excel ก็ยี่สิบเก้ามันก็ลุกได้แล้วเหี้ยแล้วมีอิซาเบลปัดอีกหมื่นก็เป็นสามสามแค่สามสี่สามเก้าเออโหตีนไส้แตกแล้วถ้าไดฟอนต์นี่ก็โอ้โหยิงแบบทะลุทะลวงนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่ออิซาเบลเอออิซาเบลอิซาเบลหลังจากที่เราได้รีวิว Big Belly ไปในคลิปก่อนนะครับ แล้วก็มารีวิวอิซาเบลในคลิปนี้ แล้วก็แฮมซูเกะอีกในอนาคตอันไกลเลย เพราะว่ายังไม่มีตังค์นะครับ ก็จากเท่าที่ผมลองเล่นมาสอง deck นะฮะ ผมรู้สึกว่า Big Belly แม่งเล่นง่ายกว่าไอ้เหี้ย นะครับแต่อิซาเบลมันก็เล่นได้เออนะ ถ้ามัน combo ติดมันก็อีกฝ่ายก็ไส้แตกนะครับ แต่ว่าถ้า combo ไม่ติดเราก็ตายเองนะครับ โอ้มันมันดูเหมือนสไป สไปจีเออสไปสไปสายสไปสมัย จี บี แปด นะครับ โอ้ใครแม่งเล่นทันนี่คือคุณคุณไม่แก่แล้วนะครับอ้าว ก็เป็นอีก deck หนึ่งที่โอเคนะครับ ด้วยความที่มันเป็นสายรองหรือเปล่า เออ มันก็เป็นสายรองด้วยส่วนหนึ่งเนาะ มันออกใน สิบเอ็ด เนาะ สิบเอ็ด เขาก็ไปเล่นแบบทาวาสเล่นอะไรจิรานุยเฮียโอ้โห ตอนจิรานุยออกมา เต็มร้านน่ะ แข่งร้านแบบลืมอ่ะ เออ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck rai wa นะครับ ของ อ่า ศักดิ์สิทธิ์สีดำทำมึนนะครับอิซาเบล ย้ำยังไว้เฮียกูจะโดนไอ้นี่อยู่เนี่ย โดนบล็อกวะเนี่ย โอเคก็ขอบคุณที่ผ่านเข้ามารับชมครับ